อัปเดตเส้นทางไต้ฝุ่นค่ะมาวาคาดเนี่ยไม่เข้าไทยนะคะแต่ทำให้ฝนเนี่ยตกหนัก 28-29 พฤษภาคม 2566 ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้เผยภาพเส้นทางพายุไต้ฝุ่นนะคะระบุว่าอัปเดตเส้นทางพายุไต้ฝุ่นมาวาเช้าวันนี้นะคะพายุเนี่ยยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือไปทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ทิศทางเนี่ยไม่ได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้จึงไม่ส่งผลกระทบกับสภาพอากาศบ้านเราค่ะแต่อาจจะช่วยดึงดูดมรสุมให้แรงขึ้นได้นะคะช่วงปลายเดือน 28-29 พฤษภาคม 2566 ค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะยังพัดปกคลุมและมีกำลังปานกลางค่ะฝนเนี่ยก็จะเริ่มตกกระจายมากขึ้นบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกแต่ปริมาณเนี่ยอาจจะยังไม่มากนักนะคะวิเคราะห์แล้วมีแนวคุ้งแนวโค้งบริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะช่วง 27-30 พฤษภาคม 2566 นะคะฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภลาทิตนะคะรองประธานกรรมการมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้โพสต์ข้อความค่ะผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะระบุว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกแรกปีนี้กำลังมาคาดว่าไม่เข้าประเทศไทยค่ะแต่ส่งผลให้มีฝนตกมากขึ้นปลายเดือนนี้ล่าสุดค่ะ JTWC และ JMA นะคะคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นมีแนวโน้มพัฒนาตัวเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นค่ะประมาณวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมนี้ค่ะเนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวนะคะสูงขึ้น 29-30 องศาเซลเซียสค่ะทำให้มีการสะสมพลังงานความร้อนนะคะไปเพิ่มให้กับพายุค่ะทำให้ช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมประเทศไทยเนี่ยก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นทั่วทุกภาคยกเว้นภาคเหนือค่ะ